เย็นเย็นนะ
นี่สรุปเพื่อนๆ เก๋มานั่ง นั่งเลย ไม่เลอะหรอกนั่งเลยโอ้โห
นั่งเลย
นี่ครับ วันนี้เรามาเถิบมาหน่อยดิเถิบมาใกล้ๆหน่อย นี่นะครับ วันนี้เราสรุปว่าเรามาไม้สยามนะครับ จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
อ้า
อุ้ยตาย
เกือบ
นั่นป๋าไปถ่ายถ่ายไอ้ไม้สยามไม่สวยอยู่
ได้อย่าไปถ่ายก็เราบอกว่า
ฉะเชิงเทรา
น่าน่ามาเที่ยวมากเพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยววันเอ่อพฤหัสแต่เขาปิดวันพุธนะ
พฤหัส
มาเที่ยววันพฤหัสพอดีเจอเจ้าของเจ้าของที่พี่
เจ้าของสวน
เออเจ้าของเลยเจ้าของไม้สยามเลยเขาก็พาพี่เขาเขาแนะนำนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นต้นอะไรปุ๊บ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  แล้วเขาบอกว่าคูณขาวอ่ะเดือนหน้าให้มาดูโหเนี่ยจริงๆวันนี้อยากมาดูเลยคือต้นคูณขาวซึ่งหาดูยากมาก
แล้วก็ฟ้าคราม
เรา ฟ้าครามม่วง
เออม่วงครามฟ้าครามเฉยเลย
ม่วงครามเขาแนะนำตั้งแต่ทางเข้าจะมาถึงนาด้านในเลยครับ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนี่อย่างเท่เห็นไหมรถนำรถลับนะครับ มีรถลับมาจากข้างนอกมาด้านในได้นะครับ แล้วก็นี่ที่เห็นนั่นก็คือคาคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารด้วย จริง ๆอ่ะมันมีพิซซ่าบอกอยากกินมากแต่บางเนี้ยไปเสียดายไปกินก๋วยเตี๋ยว สุโขทัยซึ่งก็ไม่ค่อย
ไม่จับไม่จับ
ไม่จ้าบเท่าไหร่ แต่ร้านคนเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยโดนอะไรเงี้ย วันนี้ก็มาเย็นแล้วเขาจะปิดห้าโมงเย็นนี่ก็สี่โมงโมงเย็นละ
อืม
แป๊บหนึ่งก็ปิดเสียดายมันน่าจะมีเวลาสัก แต่เขาบอกมาเวลาเนี้ยดี มันไม่ร้อนไป
แต่เราต้องไม่มีเวลาเดินเพราะใกล้จะปิดแล้ว
อืม ไม่มีเวลาเดินไงใช่เพราะเขาปิดห้าโมงเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเดินอีกสักแป๊บหนึ่งแต่ก็แวะกินนี่ครับบ๊วยเก๋บ๊วยโซดา
บ๊วยโซดา
เอาบ๊วยโซดาอร่อย อันนี้ผ่าน อันนี้เอาแบบตรงๆเม้นตรงๆนะ
อืมบ๊วยจริงๆอ่ะ
บ๊วยโซดาอร่อยอ่ะแม่ของแม่
ลอดช่อง
ลอดช่องค่ะแล้วอร่อย แต่ของแม่มันไม่มันหวานน้อยใช่ไหม อืม
เราเดี๋ยวมันไม่ค่อยหวานแต่อร่อย
แต่อร่อยส่วนของเป๋าชาครีมชีส ตัวชาธรรมดานะ แต่ครีมชีสโคตรอร่อย เออ แต่ชาธรรมดา แต่ครีมชีสโคตรอร่อย แต่นี่บ๊วยโซดาอร่อยมาก นี่ อันนี้อะไรอร่อยที่สุดของของลอดช่องอะไรตะเกีย
ขนุน
ขนุนกรอบ
ขนุนกรอบอร่อย
เขาไม่มีใส่ถุงขายเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นนะแม่
ไม่เห็นนะแม่ ไม่เห็น
แล้ววันนี้ก็มีแบบมีคนเข้ามาเที่ยวแบบเออไม่เยอะมากนะครับ เราก็ต้อง มาดูอีกทีน่าจะเดือนเดือนหน้า
เมษาเนาะ
เมษาเมษามาดูคูณขาว เขาบอกจะยาวเป็นถนน
แล้วพฤษภาก็จะมีอีก
เป็นถนนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี่นะครับ
ใช่ไหม
นี่โซนต้นไม้ทั้ง มันจะมีต้นไม้ประจำจังหวัดทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ อยู่ตรงนี้เขาจะมีชื่อแปะหมดเลย ต้นอะไรเขามีป้ายหมดเลยนั่นแหละ อืมอ่าวันนี้ก็พาเที่ยว วันนี้เรามาที่ ร้าน
ไม้สยาม
แม่ <laughs> เก๋บอกเลยหนึ่งสองสามวันนี้เรามาเที่ยวที่
ไม้สยาม
อ้าวเก๋ก็ไม่พูดอีก
ให้แม่พูด
<laughs> เอาใหม่พร้อมกันนะสามคน วันนี้เรามาเที่ยวที่
ไม้สยาม
ไม้สยาม โอ้ดีมาก เออ